มาใช้คือว่าหาสามน้ำ หาหน่อไม้
แล้วก็มาหอด
เอ้ามันรุดออกบดเพลงในบ่อของน้ำนะ
เลย
เอ้าสั่งว่า
โอ้ โอ
ทางลมนี่มันเป็นข้าวเหนียวทางลม
้นี่เด้
มันรุดเลย
ตั้งใหญ่นะมันใหม่
เนี่ยทางนี้
บ่อันนี้มันอ่ะ ต้องขยับขึ้นอีก ต้องขยับลงนั่น
เฮ็ดได้บ่
จังหวะเด้อ
ทางนี้มันข้าวเหนียวทาง
โอ้ยมันขาดไปแล้วอันนี้บ่
โอ
นี้กรอบมั้น
ใบพับมัน
นี่นะ
กรอบ
ซี่ว่าจะเงินล็อกอันนั้นพูดไว้นะ
คิดไว้อ้าวอะไรกันโอ้ย โอ้ยฝนตกระบาดนี่ เฮ้ยประตูเจ้าของเฮือน อ๋อ สิใช่ ประตูเปิดมาแล้วเนาะ
อยู่บ่
มันนี่ปิดแน่นซ้ำ อ้าวไว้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 ฝนตกแล้วนี่ เปิดบ่ได้นะประตูนี่ ปั๊บ ผู้สาวตื่นช่วยแท้ผู้สาวนี่
อาบน้ำต้องปิดประตู
เอาน้ำปิดประตู โอ้ย
ห้องน้ำมันหลุดออก
โอ้
กลับมาแต่หาหน่อไม้วันแหนมเบิ่งประตูห้องน้ำหลุดออก
เอา
เนาะ
บ่เป็นคนรักเขาของน้ำเว้ย
บัวที่เขาล็อกดีอยู่
ฮะ มันมีคนดีนอนอยู่ในห้องบ่ บ่มีบ่
เพื่อนว่าล็อกอยู่
มันเขาสนิมอันหนึ่งหันตัวลุมเขาสนิม เอาก็ยัดทางตาดีกว่า
เออทางตาลูกเจ้าแหละหน่อยกะ
เคยเปิดทางนั้นทางนี้ได้อัดเลย
โอ้
สบายดี
สบายดี
เพื่อนว่าป่ามาหอดแล้วยังอยู่ป่าคุณ
ฮะ โอ้ยป้ามันสิรีบฮอดป้า
มันเกิดอยู่
ยึด
สิมันเกิดอยู่นั่นกะ มาแต่ไสก่อนเนี่ยเจ้ามาแต่ไส
อาบน้ำ
อาบน้ำ ไปจิ้งไปจ่องน่ะเบ้าอีช่างอ่ะนะฮะ
โอ้เข่าออกมาว่าอะไรพุ่น
อาบน้ำครับ
มาวันนี้เข่าจะลงมาเนาะ
ผมมาแต่ใช้ต้นเขาอ่ะสิ อ๋อ
อยู่นี่เนาะแต่ว่า
อ่ะเอา อาบน้ำไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้ อาบน้ำ เนี่ยกินสิใช่
อ่ะนุ่งเอา
เออว่าอาบเราลงให้รถ
นุ่ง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  อาจารย์ป่าไปไปเอามา
เอ้ยเอ้ย
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ป้าสิพาไปเที่ยวเลยนี่
นุ่งชงเลยนุ่งชงเลย
อ๋อเออผู้สาว ยังเคยนี่ แกงยังนี่
เอาคิด
ออมขี้เล็ก เจ้าบ่ออมนะ
หากะเฮ็ดเทื่อแหละ
โอ้ย โอเคมีได้ว่าเสียเธอแรกบ่กล้าเสี่ยงชีวิตเลย <laughs> แต่ว่าเฮ็ดเธอแรก
เฮ็ดเทื่อแหละ
ขนมมกก็ยังบ่กล้าเสี่ยงเลย
บ่ได้ลดบ่เลยแบบนี้
บ่แน่นอยู่
แต่เงา
อ๋อ
แน่นอยู่
มาใช้คือว่าหาสามน้ำ หาหน่อไม้
แล้วก็มาฮอด
เอ้ามันรุดออกบดเพลงในบ่อของน้ำนะ
เลย
เอ้าสั่งว่า
โอ้
มัน
มันอันนั้นมันจะมันขาดจะบอก
มันผุมันแตก
ฮะ โอ
ทางลมนี่มันเป็นข้าวเหนียวทางลม
้นี่เด้
มันรุดเลย
มันง่ายนะมันใหม่
เนี่ยทางนี้
บ่อันนี้มันอ่ะ ต้องขยับขึ้นดิ ต้องขยับลงนั่น
เฮ็ดได้บ่
จังหวะเด้อ
ทางนี้มันข้าวเหนียวทาง
โอ้ยมันขาดไปแล้วอันนี้บ่
โอ
นี้กรอบมั้น
ใบพับมัน
นี่นะ
กรอบ
มัน
ทางนี้นี่ยังดีอยู่
เขาสิเนียมมันถึงน้ำ โอ้ยเอ้ยเรียบร้อย
เพิ่นตัดเลยเนาะ
แมน
ตัด
ตัด
โอ้แบบซี่ว่าจะพอจะเงินเนาะอันนั้นพูดไว้นะ
คิดไว้อ้าวอะไรกันโอ้ย
มันคือเข้าขี้เมี่ยงไว้
เออนี่ว่าหน่อไม้จะไปหานะ
เลย
เนาะ
หน่อไม้ยังเคยนะ
ไม่รวม
หน่อไม้รวม แบบได้หน่อไม้รวม
หลายอย่าง
มีทุกอย่างหน่อไม้
เลย
มันคือเข้าขี้เมี่ยงเข้านั่นไว้แต่รุดบ่ได้นะ
มันอยู่ในอยู่เนาะ
แล้ว
มันคืออยู่ในอยู่น้ำก็ใช่ว่าสิถึก
โอ้มันหนัก
บ่บ่นอกได้ประตูนี่นะ อยากเพไว้กว่าประตูใหม่ได้ ถามมางามบ่งาม
บางอันมันยังหลุดออกน็อต อันประตูใหม่
อันนี้มันเข้าในเนาะ
เลย พยายามหันเอาออกอีก
มันต้องมี มันชื่อใบพับใหม่พุ
ต้องย้าย เอานี่ลงมาพี่
แล้วน้องจึงอาบน้ำอัดเฮือนไว้ก่อน
โอ้ยบ่กล้าเข้าห้องน้ำหรอกมันนี่บ่กล้าไล่ออกนอกบ่แล้วนี่ ไล่ออกนอกแล้วอัดประตูใหญ่ไว้ไปสินะ
ต้องย้าย
บัดมีคน
ให้มันหนีหูตัวนี้มันหูใหม่มันนี่หูเก่ามันนี่ บ่ซั่นเข้าของเก่ามันนี่ก็บ่ได้
ไปมึงบ้างเลยจังไง มาบังดูหน่อไม้นะ
อาบน้ำมันนั่นไปก่อนติ
เอออาบน้ำแบบอันดาตื่นเต้นไปก่อน
ไปห้องน้ำลูกไปก่อน
เอาความตื่นเต้นเจ้าจะไปกินนะลูกเด้อชนีมได้นะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้นั่นให้แม่ติดไหม
พี่ออกมานอกพี่ นี่คือใช้กระซ้ำใหญ่แท้หน่อไม้
มันกระสังตัวนั้นสักคืออัน
อ๋อ ขอลงพื้นรถเป็นยังลงหลุมพู
บ่เป็นหยัง เทใส่ละ
ไม่ผ่าถึงอันกระซ้ำ
บ่ได้ถือเสียม
อ้าโถ หน่อไม้รวมมิตรดีๆ
สำนี้ <laughs> อันนักครูเมื่อละ
ในครู
น้ำใหม่กัน
ปล่อยมันใหญ่นะกูว่าโตกันน้อยๆนี่ พอดีแกงด้วยนี่ นี่
เอามาแจ้งนะ
นี่เลือกชำนี่เอ้ยชื่อน้ำนี่มาแกงนี่
หมอบ่ซื้อดอก
นี่นะ พอดี
หาให้ไงแล้ว
จะให้
ไปได้
กินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
ได้ยังกิน
ออมขี้เหล็ก
อมขี้เล็ก อ๋อ นี่สิหามาให้ยังนี่นะ
เอามาหามาให้เอื้อยบัดนี้
ให้เอื้อย ไม่ใช่เอาลายปะนั่น
เอาไว้
บ่เอาแต่หม้อแกงนึงเอ้ยสิมาแกง
เบิ่งหน่อไม้ก็มีแต่แหล่
แหละคือคนขายติ หาแต่ว่าจะมาไปขายบ่ได้น้ำมูแล้วนี่
ๆข้าวแต่เดียว
เออ แต่ตอนนี้
หักเอา บ่ได้ถือเสียม
เอ้าไปหาหน่อไม้อย่างไรบ่ถือเสียมเลย
ถือแต่ผ้า
ตัวขาวได้น้อยเดียว เนาะแกงแซ่บด้วยนี่ ตัวขาวนี่
กี่ข้าวบ่
มียังกิน
เอาขี้เล็ก
บ่เอาครั้งแรกอีกอ่ะบ่กล้า
เอาครั้งแรกบ่เสียมบ่
บ่ชิม ยินได้แต่ว่าครั้งแรกเขาสิกล้าเสี่ยงชีวิตนำเด้
เมื่อวานเด็กเอาไว้ กับอันนั้นกินเพิ่นว่าของเอื้อยบ่ เพิ่นว่ามันอยู่แต่จาง
ใคร
<laughs> เพิ่นว่าจางนะคุณ ลึกสนำคน
มันก็ยังจาง
เพิ่นว่า ชะพูหันมัน แต่มะพร้าวหันจางเพิ่นว่า จางจุลอยมะพร้าวเพิ่นบ่กินเพิ่นขวา
เอาขนมมุกบ่ขนมมุกไปให้เพิ่นกินบ่
เลย
เอาไม้เป็นเครื่องกระชาม ไปหาใช้นี่นะ
ทั่วหมด
แต่ทางพี่เด้อทางพี่ ทางพี่
ม่วนไปทางพุ่น
ชวนดาเลยนะไม่บ่งบ่ทางนี้นะ
น้ำไม่ไรก็มีแต่ว่าเฮาบ่ทันเขาดอกเฮาไปช่วย
ไม่ไรต้องหาแต่เช้า
น้ำไม่ไร เฮาเข้าบ่ได้ลูกเฮาดื้อ
แม่นได้มันแล้วกันอันยังอันมุดลาย
หมดลาย
ลูกไปบ่แม่นสิใช่บ่แม่น ลูกเขาบ่แม่นลูกเขา
ทางนั้น
อืม ยังไงตัวก้นยังใส่นั่นนะ
พวกหน่อไม้
คนหัวนั่นวะมันเป็นนะเป็นหัวแล้ว
เป็นหัวแล้วบ่
อ๋อ เอาอันนั้นตัดมันออกซื่อๆตากแล้วก็จูด
อ๋อ จะจูด จะจูดลำนี่นะ
บ่ จูดเงานี่
ถ้าเราจะจูดเนี่ยต้องกิ๊กออกมาเลยพี่แต่จูดเท่าน้อยเดี๋ยวมันสิควันนั่นแหละ
บ่ไม้นี่เอาไว้เผาถ่าน มันแห้งก่อน
เดี๋ยวกิ่งไปเผาถ่าน กิ่งไปเผาอยู่พุ่นบ่
มื้อเช้านี่เมียนตัวนั้น เมียนกองฟืน
กี่อยู่ใส่กองเพิ่นนะ
กองฟืนอยู่นี่
แต่ย่ายพุ่น
เนี่ย
โอ้ไปเบิ่งแล้วปะ
อยู่นี่เด้อแต่ก่อน
แต่มันเบิ่งคือแปลกๆคือแปลนๆนะ
ว่าตมาอาละวาดขี้เหงื่อไป
เออ
คุมต่อให้มันหมด
โอ้ตะกี้อยู่นี่บ่ กี้อยู่หม่องนี่ แต่ย่ายไปหม่องมาพุ่น
จะมา
โอ้เครื่องปลูกเครื่องพัง เนาะ
หมอไฟนั่นออกมาแล้วบ่
ป้ามาเบิ่งดูแต๋ว
โอ้ย
เฮ้ยอีหยังน่ะ
ตกใจหมด
ตกใจ
มีหยังน่ะ
จัก
เฮ้ย
บ่จัก
<laughs> เจ้าของเฮือนตกใจ เอื้อยก็ต้องตกใจ ตกใจนำได้เนาะ เออ แปลนไปซี่มันก็ไคแน่
หมู่ย่านนั่นเลยเนาะงูหยังมา
แม่น เนาะ ก้อนบล็อกตัวค่ะ เอามาเดียนไว้หม่องแถวนี้ มาวางไว้ เพราะว่าหอยมันค่ำ หอยมันแตะ
เออ
มาใส่หม่องฮูมันเลยแต่ เหลือเท่านั้นบ่บล็อกนะ
เหลือเท่านี้แหละ แพงไว้อยู่
แพงไว้เฮ็ดหยัง
แพงไว้นะ ยันว่ามีเงินซื้อ
เอาเดียนไปอย่างละบล็อกค่ะ เออ เออ เวลาเราเหยียบนะมันสิค้ำไป เออ บอกเอาแห่นะมาใส่ เวลา
น้ำมันลงมานี่มันสิเซาะ
แม่น คืออ้วนคือไอ้นี่เหยียบนี่หัก บ่ได้รับผิดชอบเลย
ซื้อปูนมาจากสองสอบเทมันนี่ก็แล้วแล้ว
มันตุ้ยซ้ำ แห่ได้มาใส่นะมัน
ใส่ ฝนตกแห้งมัน
มันนั่นน่ะเบิด
โกนเนาะ
เสาะมันก็ได้
เวลามันพอยังค้ำไว้เด้ มันหอยน้ำสุ เวลาตกลงมามันก็สิบ่โกน บ่สุดซ้ำเนาะ
เทเองคือว่ามีบ่
บ่ มันไกลเด้ มันเลยสาขาเด้ มันตกลงมา มันอยู่นี่
อันนี้มันก็มันเลยตัวนี้แหละ
นี่มันตรงพอดีเด้ ตรงลงมาพอดีนี่เลย มันเต้นลงมา
แล้วก็น้ำมันไหลตรงนี้
ปีหน้าแล้วจึงสิเทออก
หาเงินซื้อปูนเพิ่มอีก
หาหน่อไม้ไว้หลาย
หาหน่อไม้
ตุนไว้แล้ว
ตุนไว้เลย ได้จักถุงแล้วเดี๋ยวนี้เฮ้ย หน่อไม้นะ
ใส่กระปุก
ใส่กระปุก
ใส่กระปุกอะ มันยาก บ่มีบ่อนห้อย ถลอกแล้ว
อิหยัง
ถลอกแล้วเฮือนก็
หมูมันสีทะเลาะย่างตำเหมือนนี่
ย่างตำเนาะ
มัน
ก็มีหน้าตำนี่
แกะ
เออ สีเนาะ มือบายเปื้อนยังคักแล้ว
หมดเลยหมด
แต่ว่าสีนี่เปื้อนเฮาเช็ดออกได้ได้ สีนะ
มันนานตายสี
แม่น
สีตัวนี้
มีทั้งน้องเพิ่นคนหนึ่งเนาะ จะอยู่ไสบ่ฮู้ แต่ว่าเพิ่นส่งมาว่า เพิ่นส่งภาพเฮือนเจ้านี่แหละมา อยากได้สีเฮือนเจ้า
สีสดใส
แล้วเพิ่นบอกว่าอยากได้เบอร์ เอื้อยก็เลยส่งคลิปที่เอื้อยซื้ออันสีให้ตัวหั่น ใส่เพิ่นเบิ่งว่ามันเป็นเบอร์หยัง แต่ว่าเฮาบอกว่าสีฟ้า บางทีก็มันก็บ่ตรงปก บางทีก็สิออกฟ้าแนวนั้น
ฟ้า
มันบ่แน่บ่นอน เฮาต้องเอาเบอร์สีไปเนาะ
เฮาว่าคักสีตัวนี้
ยังคือใหญ่ทานมาพี่ซะ
มันปวกกิน ฝนตกใส่
เออ
มันหัว ฝนตกใส่ ยังบ่หลายเลย
หน่อไม้สิห้อยไว้หั่นก็บ่ได้อีกเนาะ หน่อไม้เนาะ
ฝนตกเปียก
มัน นี่
เอาหมูหุงมาตำบ่
บ่ บ่ ยังแม่นยังเฮือนหมักไงยังบ่ตำเลย จักแม่นไผก็ให้เฮาบ่ ตั้งแต่แม่น้องนิวให้จักบ่
เออ
เออ ในเตียงเฮือนน่ะยังบ่ตำเลย
น้ำเมือดหลานนี่ก็มีหลายเลย
เพราะว่าเอื้อยบ่ได้สู่ตำหง มันบ่ค่อยได้อยู่เฮือนนั่นแหละ
บ่ค่อยได้อยู่เลยแหละ
มันบ่มีเวลาตำ แกงหน่อไม้ก็ทำยากนี่ แม่นยามเวลาแกงตอนแลง มันคุมใส่อีกนี่ มันแห้งนี่คุมใส่ เอาต้นเฮืองตัวก้นนั่นเนาะ มันยังเป็น
ก้นมันแล้วตาก
บัดนี้ยังปลูกเนาะ เลาะอันพอ โอ้ ปลูกหลาย ปลูกหลายแล้วมันหกเฮือนเฮา
หก ปลูกของกิน
ว่านี่หาไปขายบ่หน่อไม้
บ่ หน่อไม้อันนั้นเขาบ่ซื้อ
เขาซื้อหน่อไม้หยังคะ
ซื้อหน่อไม้ไร่
ตัวก็ไปหาหน่อไม้ไร่
เอาหายาก
ฝากไว้ในตู้
ไปไกลไร่หน่อไม้ไร่พู้น
เออ
ค่ำพุ้นได้ คันไปแต่ 6 โมงปานนี้ยังบ่ทันมา
บัดนี้เฮาสิฝากไว้นำแม่ตู้กับอีตนแล้วเนาะ
มืดมื้อ
เบิดมื้อ
มีบ่มะเขือน่ะ
เด็กน้อยเก็บหมดแล้ว
เด็กน้อยเก็บบ่ได้
เด็กน้อยมาเล่นเขามันบ่ใหญ่
เด็กน้อยใส่
เด็กน้อยเก็บกิน
เก็บกินดิบนี่ เอ้า
หลายคน เด็กน้อยเป็น 10 คน
มันยิงท้องบ่ เก็บกินเบิดเลย
ขายบ่ได้บ่เป็นหยังช่วงนี้ จนไปก่อน
จนไปก่อนจนหมดเลยนี่
จนแล้ว
จน
จนก็ยังดีมีข้าวกิน
หายจนนี่บ่
จนเทิงแล้วขี้กากขึ้นก้น
<laughs> หรือว่าหายจนนี่นะ
บ่จนเทิงแล้ว
หรือว่าอยากไปทำงานบ่
ก็อยากไปอยู่
ถ้าบ่มีลูกนี่ก็สิมีอยู่น้องเอ้ยแถวซิโนนะ งานด้านนอกนั่นนะอันแบบนั่นนะแต่ว่าเฮาค่านำลูกนี่แหละ ไปล้างถ้วยล้างบวงไปว่าอยู่น้ำเขาหยังซี่กะแบบว่าขายเครื่องขายของนะพอมีอยู่ แต่ว่าสำคัญลูกเฮานี่แหละ
ลูกเอาแล้ว
แม่น ร้านขายหาอันขายขนมนี่ขายก้อนดาเครื่องส่งนี่ก็เพิ่นก็อยากได้คน แต่ว่า เพิ่นอยากได้คน มีครอบครัวก็แล้วแต่แต่ว่าขอบ่อยากลูกไปนำหั้นนะ
แม่ตู้กับประตูเราบอกว่าไม่ได้งัว
เอาขายหมดแล้วงัวแล้วนะ <laughs> ขายยกหมดแล้วว่านี่แม่ตู้นั่นพอตู้เราบ่มีเราเมื่อยตัดหญ้างัวจักเราตาย โอ้แดงแต่เอามื้อได้งัวก็ดีแล้วมันเกี่ยวหญ้าให้งัวกิน เราขายยกบ่เลย10ปลายโตบ่ จักโตแล้วว่านี่ ว่าแน่เฮาก็อดทนเอาแน่น้องไอ้ก่อน สามลูกเฮาใหญ่ แต่ว่าข้าวกินยังมีอยู่
ข้าวมีอยู่
แต่ว่ายากน้ำเงินน้ำคำมีได้เนาะ
ข้าวกับของกินบ่าวไลซื้อมาให้ ผู้ใหญ่ทางบ่าวไลซื้อให้ ข้าวสอบหนึงกับหมูประมาณ สิฮอด3 โลพุ่นแหละ
โอ้
ข้อยก็ให้แต่ลูกกินข้อยกินอิหยังก็ได้
ก็กินน้ำกันได้ก็บ่เปลืองดอกสองคนนั่นสมมุติว่าขัวจืนหรือว่าปิ้งตอนหนึ่งสองนิ้วนี่ก็สิเบิดบ่ ผัดก็บ่ผัดจะผักจะหญ้าอีกได้นี่ หามีผักมีหญ้านะผัดกินเนาะหรือว่าปิ้งตำหุงห้วยไป และอดเอาแหละหายังอะนะ หามะเขือ
เด็กน้อยเก็บ
หามะเขือกินกับหยัง กับตับแจ่วบ่
ก็คืน
มะเขือยังเป็นตัวนี้
ตอนนั้นแฮบๆลองกัดเบิ่ง
มึงดูแต่ไปเบิ่งดูมะเขือยังแหบ
มันคืน มันคืนแต่ว่าบ่แห้งปานใด
อ๋อมะเขือคืน
อันแล้วแต่คนมัก
เขือแหบๆไม่ได้ว่ามะเขือแหบ
ลองกัดเบิ่ง
มันมีต้นหมงมี่บ่นี่
เลย
เอามันคือใบเฮกแซ่ที่
มันแม่นอยู่บ่มีเฮ้ย
แม่น คือบ่นั่นแน่คือบ่เอาไม้มา ค้ำไว้แน่มันคือล่มไปสิ
อ๋อฉันบ่อยากได้สิกลนได้ดิ
เอาโลด
เด้น่ะสองหน่วยน่ะแต้ว นี่น่ะ
บ่ลายอยู่มะเขือนี่หั่น
โอ้คือคืนบ่นี่น่ะ
ลองกัดเบิ่ง
แม่นบ่เฮ้ย
ขนาดต้นนั้นก็ตายเลย มักมี่ เอิ่ม ใบมันแปลกเนาะ
เฮ้ย ใหญ่มัน นวลใหญ่ นี่สองกก ทีมงานซื้อมาให้ จักบ่เตียง จักบ่
นี่นะ เอาอันนั้นน่ะ เอาไม้มาค้ำไว้
ไม่มีงามนะ ค้ำไว้แล้วก็เจ้าผูกไว้ มัน
บ่งามก็ได้ เอาไม้ตรงๆ นี่แหละมาเสียบ
เสียบแล้วก็มัดขึ้นติ
มัดใส่ บ่ให้มันนั่น มันใหญ่เลยนะ มันสิได้กินแล้วนะ
อันนี้บ่ ไม่
โอ้ ตอนแลงเจ้าเฮ็ดก็ได้
เออ ว่าเพิ่นว่า
มันสิ ป้าหมุดให้หลายแท้
ตอมักซิดา
มันนอนสิมัน
ตอมักซิดา เมื่อวานเอามักซิดามากาบ
จะพอนะ จะกิน โอ้โห นี่ก็ขะแยให้ที่คือสิบวมน้ำแท้ต้นนี่ เนาะ
บ่ได้คูน
กุนมันขึ้นได้นะ ฮากมันโผล่ มันคือแบบเรือง
ๆ บ่ได้คูน
เออ เด็กน้อยเพิ่นก็มักกินเนาะ เกลือเนาะ
แต่ว่าหย่ำกินบ่เลยวะ
แม่มะฮุงก็ยังห่อไว้ มีสี่หน่วยห่อไว้
ห่อไว้
ตัวนั้นสาม ตัวนี้หน่วยหนึ่ง
โห หลายเยอะ
เป็นได้เขาเจ้ามาเอาบ่
มันต้องกินเหนียวให้มัน
มารับไปอยู่แล้วเขาเจ้ามาลักกลับไปกินบ่
เขาเจ้าว่าคอได้เด้อมะฮุง มันสิหมดแล้วนี่
ได้กินสุก
เอาไว้ให้มันใหญ่ก่อน
ต้นพริกก็มันหักหมดแล้วมันนั่นน่ะ
มันหก มันหก หก
ไม่งูเขียวลอยลองลองนี่ หนีบ่ทัน แล่นเมือปะเลย
มันหก เอาไว้ให้เอื้อย ใหญ่ละ
เนี่ย
ให้เอื้อยมาตำ
หงนะ
เลย
บ่
เอาไว้
สุกแล้วมักอยู่ แต่ว่าหมากดิบนี่ ไปกินสองคนมันบ่แซ่บเลย ต้องตำละลาย เอามามี เอามีอันกับนั้นมาให้น้องแต๋วในชุดหนึ่ง เดี๋ยวจะเปิดรถข่อยเด้อ ข่อยจะเอามาให้น้องก่อน พอเพิ่นได้ให้สิใช้ต้ม ฝนก็สิมาแล้วแต่โอ้ย มืดซ้ำผู้ แหล่หุยเอ้ยผู้ ไป เถอะ หมุนงามเฮ้ย ลืมเลยกินนี่ อ่ะ ถุงยาง ยางชีพ มีห้าห่อ แล้วก็ขนม พอได้ให้หลานน้อยต้ม
เด็กน้อยเขาเก็บกิน
หย่ำกินแล้วบ่
มาเล่นเก็บกินหมด
ป้า หย่ำกินดิบเลย โหแท้วะ เนาะ
ส่วนตอนนั้นจนว่ายัง ส่วนแม่ตู้
มาเลยเฮ้ย มาเลยเฮ้ย เอาขนมให้เพิ่นกินแน่
ประเทศขนม
ไอ้ยิ้มเฮ้ย เอ้ย
มาทูจ้า เอาน้ำปะ
เอาพี่ พี่ พี่ หมูป้าเขาโฮมหมูป้า
เออ ที่นี่แล่นมานี่
มาพี่ มาพี่
เอ้ย
มาพี่ มาพี่
เนี่ย
โอ้ย ไม้เสียบก้นมาแห้งแล้วเนาะ โอ้ อ่ะ สองหน่วยตั้งแต่
สองหน่วย
กินบ่ขนมนี่ ฮะ พุ่น พุ่น เพิ่นบืนใส่บักพริกบ่น่ะ
โอ้ย
เออ ก็ว่าบืนใส่บักพริกนะ กิน กัด
เออ
นั่นแหละ เด็กน้อยมาแล้วก็กิน
ฮะ
ว่ามันแตกปอกกันเลย หึ เพิ่นว่า
อีหยัง บ่ อีหยังอะนะ โอ้ เนาะ ไปๆ จังใดก็เนาะ เฮ็ดหมกหน่อไม้ไว้ เพิ่นเอาใส่กระปุกไว้ ไว้ไปขาย ยามแล้ง ยามแล้งสิได้ขายแน่ คำว่าเฮ็ดถุงแบบนี้ได้ขายดี
ห้องก็มีตั้งแต่หน่อไม้
ห้องหน่อไม้ ห้องเก็บเครื่อง โอ้ ปาน
45 สองมื้อ
45 ปุก
สามมื้อ
ทั้งเบิดหั้นได้จักปุก
แต่แก๊ส แก๊สโฟมเอื้อยซื้อให้
แก๊สนั่นก็เต็ม
แก๊ส
นี่เฮาเฮ็ดเป็นถุงมาซี่นั่นอยู่ ได้ขายดีนี่ หมดมาแล้วค่ะ นั่นแหละ เฮ็ดไว้น้องเอ้ย
ยากห้อย
นี่น่ะ
ยากหม่องห้อยหม่องหยัง ถ้าบ่ได้มาตูบชีวิตของใครอยู่
ตูบกับเปียก
ยังยำลิ้นสิบ่
บ่แล้ว บ่มีขนมกิน กินมะเขือแทนขนมนี่
บ่
คนอันนี้นะเบิ่งนี่
เพิ่นติด
แม่นบ่ แม่นบ่
ติดอันนั้น ติด
กัด เอาไว้ หย่ำพวกๆ อยู่ได้บ่นั่น
นี่ กินขนมดิ
โอ้ย
เอาปลาเลย
เห็นขนมว่ามะเขือเลยบัดนี้
ตุกก่อน โอ้ เอาแกะกัน เอาตัวนี้ ตัวนี้เอาไว้
บ่คือกันหม่องใดบาดนี่
เอา
บ่คือแล้วแม่แกะน่ะ บ่คือแหละ เห็นไป
ไปอ้างหมู่ได้
เชื่อ ได้แล้วไปแล้ว
เอาตัวนี้ลูก
เอาตัวแก้ลูก เอาตัวแก้พี่ นั่นกินบ่ได้นะ เอามา
แก้ได้บ่นั่นน่ะ
มา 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 ตัวแก้อยู่ไว้ เออ ไปแล้ว ไปแล้ว
ไปซั่น
เออ ให้แม่มัดไว้ตัวนี้
ต้มมะเขือ
และมีหยังก็กินนำกัน
นั่นน่ะ กินนำกันแหละ
หน่อไม้ก็จังแม่นขาว
ขาวคือคนนี่ดีเนาะ
ขาวยอดเดียวสิ
ขาวยอดเดียว
ขาวคือคน
ขาวคือคน ตัวสิเก็บเอ้ยบ่
ได้
ตัวอันบ่ต้องเก็บหลายเด้อ เก็บพอดี อันแกงบาดหนึ่งเด้อ
เอานะ พอต้มกินบาดหนึ่งเข้ามานะ
เพราะว่าสิมาแกงว่ะ
แกง
เออ แต่ว่าข่อยซื้อน้ำว่าสิขั่ว
เช้านี่ไว้อยู่เลย
ในตัวไว้เฮ็ดถุงรถใหม่นี่ เมื่อกันนั้น
จักกันต้ม จับเจียวกับมึง
แจ่วกะปิ แต่ว่าบ่กินกะปิขี้เดือนเพิ่นว่า ว้าว
บ่แม่นบ่
พอแล้วจ้ะ
โอ้ย
ปลาหมึกเนาะ
เว้าไปทุกที
ปลาหมึก
พอแล้วเนาะ
อ๋อ
แต่ว่าน้อยๆ สิได้แกงแซ่บเลย
แซ่บ
พอแล้ว มันเฮ็ดถุง
น้อยใส่ถุงรถน่ะ
ถุงก็จังมาเอาไหม
บัดยามอึดก่อนติสิมาขอ
เป็นหยัง
พูดแต่อยากหาเงินแล้วก็จะพูดสิไปทางใด ยากนำลูกนี่แล้ว
ทำไมไรก็โพดปากไก่
เอาอยู่แถวนี้ได้จะเพิ่นบ่ให้เข้าไปหาบ่ หน้าเพิ่นติ
หาได้ แต่ว่าเฮายากนำคนน้อย
หมุนป่าเด้
หมุนแม่น
หมุนงามลายได้ทำไมไรนะ
หมด
เพราะว่า พอแล้ว พอแล้ว พอแล้วเนาะ ไป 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 บัดนี้ สิพาเพื่อน
บ่มีหน่อไม้ไล่
พอแล้ว พอแล้ว ไม่ใช่ถุงซะ โอ้ เข้าไปในพุ้น เดี๋ยวลูกจะดิ ไปสิลงมาได้นี่บ่ ไปตรงน้ำฝนบ่ ไปล้างบ่ ฮะ
บ่ ขายลูกนอนพุ้น จะนอนเพิ่นสิมาเจาะ
เออ แม่นดีแหละ ป้า ป้าซั่น หิวข้าวหิวน้ำได้ ไปหากินข้าวก่อนเนาะ
กินบ่
ฮะ นี่ยังกิน
ขี้เหล็กหั้นแล้ว
แกงขี้เหล็ก กินแล้วเจ็บท้องบ่เจ้าเคย
ลองเสี่ยง
ห้องน้ำก็ยังบ่มีผ้าซ้ำ
แม่นแหละ
พุ่นก็สิมาบ่ฝนเนาะ อ่ะ จังใดก็จังว่ากันเนาะ โดย อ่ะ คลิปนี้สบายดี โดย ไป มาเยี่ยมมายามทางน้องสาวคือเก่าคือเดิม